สวัสดีทุกท่านครับเซลล์เสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดูรถแต่งหล่ออีกหนึ่งคันครับคันนี้รีโวตอนเดียวแต่ง GR Sport เต็มคันทั้งภายในภายนอกนะครับรอบคันเป็น GR หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูงานว่าคันนี้หล่อเท่และน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดิมๆของคันนี้ก็คือ รีโวหัวเดียว 2.8 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นสีเทาราคาอยู่ที่ 801,000 บาทนะครับคันนี้ก็แรงม้า 200 แรงนะครับแล้วก็เรื่องของเกียร์ออโต้ 6 สปีดด้วยนะครับ งานเดิมๆของเขายกออกทั้งหมดนะครับคันนี้มีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของไฟหน้านะครับอัปเกรดโคมไฟหน้า 2 ด้านเป็น LED projector เท่ๆแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของไฟตัดหมอกก็ใส่ LED ให้ชิ้นงานตกแต่งไฟตัดหมอกใส่ให้นะครับเป็นเขี้ยวดำนั่นเองนะครับกระจังด้านหน้าตรงนี้ยกเซตออกทั้งหมดใส่ GR Sport เข้าไปให้หล่อเท่มากขึ้นนะครับโลโก้ Toyota แถวเรียงนะครับ แผ่นเพจ GR ติดให้กระจังด้านหน้าสีดำเงาครับชายด้านล่างเป็นสีดำเงาด้วยนะครับแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับหล่อเท่มากขึ้นด้วยเจ้าตัวสีเทาแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นกันกระแทก GR นั่นเองนะครับ LED นะฮะอันนี้ก็ LED เหมือนกันนะครับคิ้วโป่งล้อนะครับเดิมยกออกนะครับใส่เจ้าตัวคิ้วโป่งล้อ GR Sport ให้นะครับหล่อใหญ่เต็มซุ้มไม่พอใส่ตัวนี้นะฮะล้ออลอยขนาด 20 นิ้วพร้อมกับยางนะครับเป็นล้ออลอยสไตล์แฟชั่นแวมไพร์นั่นเองครับเป็นลักษณะก้านวายนะครับยางเป็นยางแบบออฟโรดดอกใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะครับในเรื่องของเซ็ตช่วงล่างมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของปีกนกนะครับชุดยกก็ใส่เข้าไปให้นะครับโช้คอัพ Profender อันนี้นุ่มมากขึ้นและขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ เซตด้านข้างตรงนี้ใส่ให้นะกระจกมองข้างเดิมเอาออกครับใส่เป็นกระจกมองข้างสีดำเงาให้ Hilux 2.8 ทำเป็นสีดำเงาให้เพื่อให้หล่อดุมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของบันไดข้างเดิมไม่มีนะอันนี้ใส่บันไดข้าง GR เป็นบันไดข้างเหล็กเข้าไปให้นะครับทำให้การขึ้นลงของตัวรถทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็หล่อเท่มากขึ้นด้วยนะฮะ คิ้วโป่งล้อด้านหลังเป็นสีดำด้านนะครับล้อ120 นิ้วเหมือนกันนะครับ กันชนท้ายเหล็กครับใส่เข้าไปให้นะฮะอันนี้ก็ปกป้องตัวรถได้ด้วยเพราะใส่ตั้งแต่ตัวตรงนี้นะครับมาล้อมด้านหลังหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกันชนท้ายเหล็กที่มาพร้อมกับไฟถอยสปอตไลท์ด้วยนะครับชิ้นงานด้านหลังอัปเกรดนะครับ Hilux Revo Toyota โลโก้ที่เป็นโครเมียมเอาออกนะครับทำเป็นสีดำเงาหล่อเท่ดุมากขึ้นใส่เจ้าตัวแผ่นเพจ GR ให้สปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับงานเดิมของเจ้าตัวนี้เอาออกใส่เจ้าตัวนี้ให้นะครับเป็นกล้องมองหลังเวลาถอยครับทำให้รถปลอดภัยมากขึ้นเวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนั่นเองนะครับ มาดูใต้ท้องรถนิดนึงนะครับเซ็ตโช้คอัพด้านล่างนี้นะครับมีการอัปเกรดเป็นโช้คอัพให้นุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังมีการยกให้สูงขึ้น2นิ้วนะครับด้านหน้ายกอยู่แล้ว3นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงานด้านในนิดนึงนะครับงานด้านในค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นงานที่อัปเกรด GR ให้ทั้งหมดนะครับ งานด้านในของคันนี้นะครับ เริ่มที่ตำแหน่งเบาะผู้นั่งนะครับ อัปเกรดเป็น GR Sport หัวหมอนปัก GR หล่อๆแบบนี้ให้นะครับ ตะเข็บด้ายเป็นสีแดงนะครับ เบาะที่นั่งเจาะรูระบายอากาศให้นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้น และเวลาเดินทางไกลไม่อับชื้นด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับใส่เข้าไปให้ครับเป็นพวงมาลัยสไตล์ GR Sport หล่อเท่แบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว UGR นั่นเองนะครับ เดินด้ายด้วยด้ายแดงนะครับ นี่ก็จับกระชับมือแล้วก็สปอร์ตมากๆนะครับ หน้าจอ Android Auto Apple CarPlay รองรับโหมดนะครับ เกียร์ออโต้เป็น 6 สปีดนั่นเองนะครับ มาพร้อมโหมดสปอร์ตให้โหมด S นะครับ เล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ขับสนุกมากขึ้นนะฮะ แล้วคันนี้เป็น 4 wheel ด้วยมีเกียร์ 4 wheel ตรงนี้นะครับ ใช้งานง่ายเป็นสวิตช์บิดนะครับ เหมือนบิดแอร์นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัว Diff Lock ก็มีให้ด้วยนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ Revo 2.8 หัวเดี่ยวแต่ง GR Sport ราคาเดิม 801,000 บาทนะครับ อัปเกรดเป็น GR Sport หล่อเท่แบบนี้ ติดต่อเซลล์เสน่ห์นะครับ 0807989003 ชิ้นงานทั้งหมดนี้ทำที่ศูนย์โตโยต้าโคราช1988 ของเรานะครับ มีการรับประกันงานให้นะครับ 1 ปี แล้วก็ชิ้นงานทุกชิ้นลงรับประกันชั้น 1 ให้นะครับ ก็สบายใจปลอดภัยแล้วก็ได้งานที่เป็นมาตรฐานสูงแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะอัปเดตรถแต่งหล่อแบบนี้เป็นระยะนะครับ ผมมีจองออนไลน์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านคุณลูกค้านะครับ รวมถึงขับรถส่งมอบทั่วประเทศไทยด้วยครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ